เด็กๆครับ คลิปนี้ เป็นคลิปสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับสมบัติของอนุกรมกำลัง โอเคนะ ซึ่งเริ่มต้นถ้าเรามีอนุกรมกำลังตัวนี้ นี่ sum a n x กำลัง n n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity เนอะก็คือ a 0 x กำลัง 0 บวก a 1 x กำลัง 1 อะไรอย่างเงี้ยบวกไปเรื่อยๆ คือฟังก์ชัน f(x) แล้วกัน อีกฟังก์ชันหนึ่ง gx ก็เป็น sum ของอะไร bn x กำลัง n ต่างกันที่สัมประสิทธิ์ด้านหน้า ค่านิยามแบบนี้คำถามถามว่าถ้าเอา f(x) กับ gx มารวมกันมันจะได้อะไร แน่นอนเราก็เขียนสัญลักษณ์มันก่อนเนาะก็เป็น sum ของ a n x กำลัง n n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity บวกกับ sum ของ bn x กำลัง n n ตั้งแต่ 0 ถึง t เหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าสังเกตนะเด็กๆ ถ้ามันเป็นเราต้องคิดอย่างนี้ ถ้าตัวเริ่มต้น มันเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเป็นตัวเดียวกัน เริ่มตัวเดียวกัน ให้เราสามารถที่จะยุบซัมรวมกันได้เลย ออกมาเป็นอะไร ก็จะเท่ากับ n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity ข้างในเอามารวมกันได้เลยเด็กๆ เป็น an x กำลัง n บวก bn x กำลัง n และมากไปกว่านั้นเรายังรู้ได้อีกว่ามันมี x กำลัง n ที่เชื่อมอยู่ถูกไหมเด็กๆ ที่มีทั้งสองอันอยู่ เราจับแยกเลย มันก็จะกลายเป็นอะไร ดึงตัวร่วมออก แต่ยังต้องอยู่ในซัมนะ an บวก bn ทั้งหมดคูณอยู่กับ x กำลัง n แบบนี้ทำได้ นี่คือการเอาซัมมารวมกัน ถ้าเริ่มต้นถ้าตัวซัมอ่ะ index ของมันอ่ะ n น่ะตั้งแต่ 0 ถึง infinity เหมือนกันเนี่ย เรารวมกันได้เลย เอาข้างในมารวมกันได้เลย และถ้าหากว่ามี c คูณอยู่กับ sum c ด้านหน้านะ คูณอยู่กับฟังก์ชัน f ของเรา ซึ่งนิยามเป็น sum an x กำลัง n เขาบอกว่าไอ้ c ตัวเนี้ยสามารถที่จะเอาเข้าออกกับ sum ได้หมดเลย หมายถึงยังไง เอาเข้าได้ เอาเข้าข้างใน sum ได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่า c ต้องไม่เกี่ยวกับตัว n จะเกี่ยวกับ x ก็ได้ แต่ต้องไม่มี n เกี่ยวข้องเด็ดขาด ก็จะเป็นอะไร sum ของ c a n x กำลัง n n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity โอเคเนาะยกตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างถ้ามันเป็น x แบบนี้ x กำลังสอง คูณอยู่กับ sum x กำลังสี่x กำลัง n แล้วกัน n ตั้งแต่0ถึง infinity สามารถยัด x กำลังสองเข้ามาข้างในได้ ดูเหมือนว่า x มันจะเป็นตัวแปรนะ แต่ความจริงเราสนใจแค่ว่ามันไม่มี n มันไม่มี n เกี่ยวข้องใช่ไหม ถ้าไม่มี n เกี่ยวข้อง ใช้ได้เลย ตัวอย่างนี้นะ x กำลังสองไม่มี n เกี่ยวข้อง สามารถยัดเข้าไปข้างในได้ ก็จะเป็น x กำลังสองคูณ x กำลัง n ก็กลายเป็น x กำลัง n บวก2ถูกปะ n ตั้งแต่0ถึง infinity มันก็จะกลายเป็นตัวอย่างเล็กๆ ให้ดูว่าการดึงเข้าออกนอก sum เนี่ย มันทำได้นะเด็กๆ ทีนี้เขาลองให้หาตัวนี้ แน่นอนเราเหมือนจะเห็นแล้วว่ามันมีเขาน่าจะต้องการให้เราเอา2คูณเข้าไปข้างในถูกไหม ปึ๊บเอา3คูณเข้า แล้วเขาต้องการให้เรายุบรวม sum แน่นอน เพราะมันเริ่มต้นตัวเดียวกัน ไปจนถึง infinity เหมือนกัน เราก็ทำตามแนวคิดของเขาอ่ะตัวแรกมันก็เป็นอะไร sum ของ 2x กำลัง n ส่วน n fact n ตั้งแต่0ถึง infinity บวกต่อด้วย sum ของตัวหลังแต่เอา3คูณเข้าไปข้างในละเป็น 3x กำลัง n ส่วน n เฉยๆนะ มันก็กลายเป็นแบบนี้เนาะ เราสามารถที่จะดึง sum ออก ได้ ถูกไหมเด็กๆ กลายเป็นอะไร ก็จะเป็น sum n ตั้งแต่0ถึง infinity ข้างใน เราพอจะเห็นตัวร่วมและตัวร่วมคือ x กำลัง n เพราะฉะนั้นเราดึง 2 ส่วน n fact บวกอะไร 3 ส่วน n ไว้แบบนี้ แล้วก็คูณอยู่กับ x กำลัง n โอเคไหม ทีนี้ สมบัติการบวกลบกันการมีค่าคงที่คูณอยู่ เราพอจะทำได้ละ ต่อไปเราจะมาหาอนุพันธ์ของอนุกรมกำลังกันดีกว่า ถ้าเราเริ่มต้นเรามีอันนี้ออกข้อสอบ1ข้อแน่นอน ออกง่ายออกง่ายเรื่องเนี้ย เรามีตรงนี้ sum ของ a n x กำลัง n คำถามถามว่าจะ diff ฟังก์ชันเนี้ยถ้าฟังก์ชันนิยามแบบนี้นะ เราอยากจะ diff มันทำอย่างไร เราลองกระจายอนุกรมกำลังตัวนี้ก่อน เป็นอะไร n เป็น0ก็ a 0 x กำลัง0ก็คือ a 0ถูกไหม บวก a 1 x บวก a 2 x กำลัง2บวก a 3 x กำลัง3ไปเรื่อยๆจนถึง a n x กำลัง n คำถามถามว่าถ้าเราจะเอา f(x) เนี่ยมา diff มันก็คือการ diff อีฟังก์ชันนี้ทั้งหมดถูกไหมเด็กๆ diff ไปเลย ก็ไล่ diff ทีละตัว diff a 0ได้อะไรอะไรแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะออกเป็นอะไร 0 บวกอะไรเด็กๆ diff a 1 x ก็ออกมาเป็น a 1บวก diff a 2 x กำลัง2ก็ตี2ลงมาเป็น 2 a 2 x ถูกป่ะ แล้วก็ 3 a 3 x กำลัง2ตัวถัดไปก็ถ้าตรงนี้มันเป็นอะไรนะ a 4 x กำลัง4ใช่ไหมเวลาเรา diff มันก็ได้อะไร 4 a 4 x กำลัง3บวกจุดจุดจุดไปจนถึงพจน์ที่ n ก็เป็นอะไร n a n x กำลัง n ลบ1ถูกไหมกับเลขชี้กำลังก็ลบไป1ก็บวกจุดจุดจุดไป คำถามถามว่ามันสามารถเขียนอยู่ในรูป sum ได้ไหม เราก็บอกว่าได้ มันเขียนได้เด็กๆมันก็เป็นอะไร sum ของอะไร ถ้าให้ลองดูเนาะมันเริ่มที่ a 1 2 a 2 x กำลัง1 3 a 3 x กำลัง2 4 a 4 x กำลัง3มันก็คืออะไรเด็ก n a n x กำลัง n ลบ1แต่คำถามถามว่า n เริ่มต้นที่อะไรเราก็บอก n เริ่มต้นที่1ถามว่า n เริ่มต้นที่0ได้ไหม เดี๋ยวมันจะมีโจทย์ข้อหนึ่งให้มานั่งคิดว่าการที่ n จะเริ่มต้นที่1หรือ0มีค่าเท่ากัน ออกข้อสอบด้วยนะ เรามาหาอนุพันธ์ของอนุกรมกำลังเลขาคณิตตัวนี้ดีกว่า ที่เราคุ้นเคยกัน จำได้ไหม sum ของ x กำลัง n n ตั้งแต่0ถึง infinity มันคือลู่เข้ามาที่ตัวนี้ถ้าหากว่า absolute x มันน้อยกว่า1ถูกเปล่าอันนี้จำได้นะซึ่งมันคือตัวนี้ กระจายออกมาแล้วเนาะเขาอยากจะให้เราหา diff เทียบตัวแปร x นะครับ diff อะไรเด็กๆก็ diff ไอตัวนั้นแหละ sum อะไร x กำลัง n n ตั้งแต่0ถึง infinity เท่ากับอะไร มาแอบดูข้างบนนิดนึง เด็กๆดูนะถ้าเรามี sum a n x กำลัง n เรา diff ให้เรามองอะไรเด็กๆ a n คือค่าคงที่ x กำลัง n เวลา diff เราตี n ลงไปไว้ข้างล่างถูกไหมมันก็จะกลายเป็นอะไร n a n x กำลัง n ลบ1ถูกไหมเด็กๆซึ่งมันคือตัวนี้เลย มันคือการ diff ปกติที่เราเคย diff กัน ข้างในเนี่ย diff ปกติได้เลยถูกไหมเด็กๆแต่เห็นไหมว่าจุดเริ่มต้นของ n ต่างออกไป diff 1ที n เริ่มต้นจาก0เปลี่ยนเป็น n เริ่มต้นจาก1นี่คือแนวคิดของมัน เพราะฉะนั้นแนวคิดมันใช้ได้เหมือนกันเลยเด็กๆ คำตอบมันก็จะเป็น sum ข้างใน diff ไปเลย diff x กำลัง n ได้ n x กำลัง n ลบ1ส่วนทีนี้ index ของมัน n ของเราเริ่มต้นตอนแรกมันเป็น0เราขยับออกไปที่ n เป็น1ถึง infinity นี่คือเทคนิคการ diff ข้างใน diff ตามปกติเหมือนที่เคยเรียน diff เทียบตัวแปร x ของเราก็ตี n ลงมาอะไรแบบนี้เนาะ นี่คือการ diff ง่ายๆเลยออกข้อสอบ1ข้อแน่นอน diff ข้างในปกติส่วนตัวเริ่มให้เพิ่มไป1 n ถ้าสมมติข้อสอบมันเป็น n ตั้งแต่2แกก็เริ่มใหม่เป็น n ตั้งแต่3ไป ต่อไปเทียบสัมประสิทธิ์ ถ้าเราทราบว่า sum ของเรามันเริ่มตัวเดียวกัน ข้างในมี x กำลัง n เหมือนกัน เขาบอกว่ามันมีทฤษฎีบทเลยที่จะยืนยันได้ว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้า ตัวนี้กับตัวนี้ต้องเท่ากันเลย ทุกๆ n โอเคนะเด็กๆและอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ถ้าหากว่า sum ของเรามันกลายเป็นศูนย์ผลรวมมันกลายเป็นศูนย์เราจะรู้ทันทีว่าไอ้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าต้องเป็นศูนย์ทั้งหมด an ต้องเท่ากับศูนย์ทุกๆ n เลยนี่คือสิ่งที่เราจะได้ สมมุติข้อสอบออกมา sum ของพจน์นี้สัมประสิทธิ์นี้คูณกับ x กำลัง n มีค่าเป็นศูนย์เขาให้พิจารณาสัมประสิทธิ์ของอนุกรมดังกล่าวหมายความว่ายังไงเรารู้แล้วว่าการที่มันเป็นศูนย์ใช่ไหมแสดงว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันต้องเป็นศูนย์ทุกๆ n เลยเราก็เขียนไปก็ได้ว่าอะไร an บวก1ลบ2 an เท่ากับ0ทุกๆ n ที่มากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราลองย้ายข้างนะย้ายข้างดูเป็นอะไร an บวก1เท่ากับ2 an ทุกๆ n ที่มากกว่าเท่ากับ0ทีนี้เขาให้พิจารณาสัมประสิทธิ์เราก็ลองคิดดิถ้า n เป็น0เกิดอะไรขึ้นมันตั้งแต่ n ที่ต้องเป็น0เลยถูกไหมมากกว่าเท่ากับ0เนาะตัวแรกมันก็จะได้อะไรเด็กๆก็จะเป็นอะไร a 1เท่ากับ2 a 0โอเคไหม ยังไม่จบ ถ้า n เป็น 1 ขยับขึ้นไปเป็นอะไร a 2ก็จะกลายเป็นอะไร 2 a 1แต่ a 1คำนวณมาแล้ว a 1ของพวกแกมันคืออะไร 2 a 0เพราะฉะนั้นเราพอที่จะรู้ว่า a 2ก็กลายเป็น 4a 0นั่นเอง ถ้าขยับ n เท่ากับ 2 ไป ก็แทนค่าถูกไหมแทนตรงไหนนี่ แทนตรงนี้ n เท่ากับ 2 ก็กลายเป็นอะไร a 3เท่ากับ 2a 2แต่ a 2คือ 4a 0ไหนก็มาแทนค่าดิเป็น 4a 0เพราะฉะนั้นคำตอบก็กลายเป็น 8a 0นั่นเอง a 3ของเรา ถ้าให้เราเดาตัวถัดไป a 4ก็จะกลายเป็นอะไร 16a 0ถูกไหม ลักษณะของมันจะกลายเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือค่าสัมประสิทธิ์ของอนุกรมกำลังดังกล่าว จะออกมาเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้หัวข้อสุดท้ายแล้ว การเลื่อนค่าดัชนีการเลื่อนค่า index ก็คือการเลื่อนตัวนี้ คืออยู่ดีๆ อยากจะเลื่อนมันได้ทำได้เด็กๆ ถ้าเราอยากจะให้จุดเริ่มต้นจาก n เท่ากับ 1 กลายเป็น n ตั้งแต่ 0 ไป y ของพวกเราลองมาดูดิ มันคืออะไรนะ ตรงนี้เริ่มที่ n ตั้งแต่ 1 ถึง infinity ข้างในคือ an ลบ1 x กำลัง n ลบ1คำถามถามว่าอยากจะเปลี่ยน n เท่ากับ 1 เนี่ย เริ่มที่ n เท่ากับ 1 กลายเป็น n เท่ากับ 0 สมมุติอยากจะเปลี่ยนเนาะ อยากจะเปลี่ยนเป็น n เท่ากับ 0 เขาบอกว่าทำได้ อ้าว ทำดิ ทำเลย เป็น n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity แต่คำถามถามว่า แล้วข้างในมันต้องเปลี่ยนตามไหม ฟังนะ เขาบอกว่าถ้าตรงนี้ n ลด 1 n มันลด 1 ถูกไหมเด็กๆ ข้างในไอตัวเหล่านี้ อันนี้ออกข้อสอบแน่นอนนะ n ตัวเหล่านี้มันจะเพิ่ม 1 จาก n เดิมมันจะกลายเป็น n บวก 1 นี่คือแนวคิดของมันนะ ข้างในจาก n จะเปลี่ยนเป็น n บวก 1 แทน อันนี้คือถ้าจุดเริ่มต้นมันลด 1 นะ เพราะฉะนั้น มันก็จะกลายเป็นอะไร a ห้อย n บวก1แล้วก็ลบ1ออก มันก็จะเป็น x กำลังอะไร n บวก1เปลี่ยน n เป็น n บวก1เนาะ แล้วก็ยังลบ1เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะได้เป็นอะไรเด็กๆก็เป็น sum ข้างในคือ a n x กำลัง n n ตั้งแต่0ถึง infinity ถ้าจุดเริ่มต้น ลด1ข้างในตรงนี้ถ้าเรามองให้มองที่ n เฉยๆนะจาก n ให้เพิ่มไป1เป็น n บวก1ซึ่งลบ1อีกทีก็ออกมาเป็น n ตัวนี้ หลายคนจะมองเร็วเป็นจาก n ลบ1กลายเป็น n ได้เลยมันเพิ่ม1ถามว่ามองได้ไหมได้แต่โจทย์บางข้อมันจะทำให้เราผิด โอเคนะ เขาบอกว่า จงทำอนุกรมต่อไปนี้ให้มันเริ่มที่ n เท่ากับ0ให้เปลี่ยนตัวเนี้ยเป็น n เท่ากับ0ทุกข้อเลย ไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็น n เท่ากับ0นะก็เปลี่ยนได้เลยเด็กๆข้างนอกก็เป็น n เท่ากับ0ถึง infinity ส่วนข้างใน n ข้างนอก n มันลด1ใช่ไหมข้างใน n ก็เพิ่ม1มันก็สามารถทำได้ไวเลยนะเด็กๆก็เป็นอะไร2กำลัง n เฉยๆเลยคูณกับ x กำลัง n ข้อนี้ง่ายหน่อย แต่มันสามารถที่จะดึงกำลัง n ออก นอกวงเล็บได้นิดนึง เขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คืออะไร 2x ทั้งหมดกำลัง n โอเคนะ ถ้าตัวนี้ จะได้อะไร ลองดูสิอ่ะข้างนอก n ลดไป1ไปก็เป็น n ตั้งแต่0ถึง infinity ข้างในตัวไหนเป็น n ให้เพิ่มเป็น n บวก1ทั้งหมด ซึ่งข้อนี้ยังง่ายอยู่ก็เป็นอะไร ตรงนี้ก็เป็นลบ1กำลัง n 3กำลัง n คูณ x กำลัง n ทั้งหมดส่วนด้วย n fact ถูกไหม เปลี่ยน n เป็น n บวก1ให้หมดในข้างใน และข้างบนมันพอที่จะจัดรูปยกกำลัง n ได้กลายเป็นอะไรเนี่ยลบ 3x ทั้งหมดกำลัง n ส่วน n fact n ตั้งแต่0ถึง infinity นะ จริงๆแล้วมันพอจะปรับรูปต่อได้ในเรื่องการลู่เข้าแต่เราเอาแค่นี้แหละฝึกการเลื่อนก็พอ ตัวนี้ จาก จุดเริ่มต้น n เป็น 2 ถูกไหม เราต้องการปรับให้มันเป็น n เป็น 0 เราก็ปรับเลย ข้างนอกเพิ่ม ข้างนอกลด 2 ไอ้ n เหล่านี้ ทุกตัว ต้องเพิ่ม 2 ทั้งหมดกลายเป็น n บวก 2 ทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นอะไร -1 กำลัง n บวก 2 3 กำลัง n บวก 2 คูณอยู่กับ x กำลัง n ทั้งหมดส่วนด้วย n บวก 2 คูณ n บวก 2 ลบ 1 ก็เป็น n บวก 1 ใช่ไหม มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้ แค่นี้เองเด็กๆ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ จะหมดแล้วนะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ n ตั้งแต่ 2 ถึง infinity ข้างในคือ 2n ลบ 1 x กำลัง n ลบ 2 คือตอนนี้ เรากำลังจะเปลี่ยนตัวนี้ใช่ไหม ให้มันเป็น n ตั้งแต่ 0 ทำได้เด็กๆ ข้างนอกลด 2 ข้างในก็ต้องเพิ่ม 2 มันก็จะกลายเป็นอะไร เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ตรงเนี้ย ข้างนอกลด 2 ตรงนี้ต้องเพิ่ม 2 ถูกไหมเป็น x กำลัง n สวย แต่ไอ้ตรงเนี้ย หลายๆคนจะชอบมองเห็นมันเป็นลบ 1 เพิ่ม 2 ก็จะกลายเป็นบวก 1 หลายคนจะเขียนเป็น 2n บวก 1 ต้องบอกเลยว่าเป็นยังไง ผิด เพราะอะไร เราต้องพิจารณาใหม่เด็กๆ เราต้องมองที่ n ตัวนี้ตัวเดียว เอาใหม่นะ มันก็จะเท่ากับอะไร sum n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity ส่วนตรงนี้เราต้องเพิ่มที่ n จาก n กลายเป็น n บวก 2 แล้วข้างนอกเป็น x กำลัง n เหมือนเดิมได้ แล้วเราก็กระจายใหม่ มันก็จะกลายเป็นอะไรเด็กๆ sum x r n ตั้งแต่ 0 ถึง infinity ข้างในก็เหลืออะไร 2n บวก 3 แทน คูณกับ x กำลัง n ถ้ากระจายเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดูดีๆนะครับ ทีนี้ มีคำถามคำถามหนึ่งที่อยากจะฝากทิ้งไว้ให้ คำถามนั้นก็คือ Sum n a n x กำลัง n ลบ1สมมุติเนาะ n ตั้งแต่1ถึง infinity กับ sum ข้างในเหมือนกันเดะเลย n a n x กำลัง n ลบ1แต่ข้างนอกเป็น n ตั้งแต่0ถึง infinity คำถามที่ฝากถามถามว่าทำไมตัวนี้ถึงเท่ากัน ให้เช็คดีๆว่าพจน์ที่ n เป็น0ของข้างหลังมันคืออะไร โอเคเนาะเด็กๆ เรียบร้อย ส่วน final 8 กับ 9 เดี๋ยวจะลงเอกสารประกอบเป็น lecture note ให้เลยนะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ